I was busy thinking.
สวัสดีครับ อ่านพาดหัวข่าวก่อนนะครับ พฤษภาคมนี้นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงิน 7 เด้งนะครับ อันนี้เป็นข่าวของช่อง 7 นะครับ ขอขอบคุณช่อง 7 ด้วยนะครับ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือในเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภานะครับ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือถึง 7 ประเภทนะครับ เริ่มแจกวันที่ 1 15 แล้วก็ 18 นะครับ โดยวันที่ 1 นะครับ ก็จะมี 3 ประเภทนะครับ ก็คือนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เน้นๆ อย่างแรกคือวงเงินเพื่อซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นและสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนนะครับ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ อย่างที่2นะครับคือค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับ ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ รถบขส.และรถไฟนะครับ จะได้ประเภทละ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ต่อมานะครับอย่างที่ 3 เป็นวงเงินนะครับสำหรับซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ โดยให้นำบัตรนะครับ ไปซื้อที่ร้านเลยนะครับ ต้องเป็นร้านที่ร่วมรายการนะครับอันนี้คือ 3 เด้งแรกนะครับ ก็คือวันที่ 1 นะครับ วันนี้นะครับ ต่อมาวันที่ 15 นะครับ ก็จะมีอีก 2 เด้งนะครับ ก็คือ นี่ถือตรงนี้นะครับ บัตรผู้สูงอายุนะครับ ก็จะได้รับเงินนะครับ 50 ถึง 100 บาทนะครับอันนี้คือแจกเงินให้ผู้สูงอายุนะครับ ตามเกณฑ์รายได้ก็คือผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 0 บาทถึง 30,000 บาทนะครับ ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่มีรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีนะครับ ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาทนะครับ อันนี้เป็นต่อที่ 4 นะครับต่อที่ 5 นะครับ ก็คือคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ 5 ในเดือนถัดไปนะครับฟังให้ดีนะ ผู้ถือบัตรยังได้รับสิทธิ์คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ 5 ในเดือนถัดไป โดยผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตร 100 บาท ได้คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5 บาทนะครับ ใช้จ่าย 1,000 บาท คืน 50 บาท และใช้จ่ายผ่านบัตร 10,000 บาท ได้คืน 500 บาท โดยเงินจะถูกโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ e-money ผู้ถือบัตรสามารถนำไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้นะครับ เขาเขียนว่าในเดือนถัดไปนะน่าจะใช้เดือนนี้แล้วก็เงินเข้าเดือนหน้านะครับ อันนี้เป็นเด้งที่5นะต่อไปเด้งที่6นะครับก็คือวันที่18พฤษภาคมนะครับ คืนค่าน้ำนะฮะ100บาทต่อครัวเรือนนะครับ ผู้ที่ได้รับ สิทธิ์ตรงนี้ต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลา62ถึง63นะครับระยะเวลา11เดือนนะครับ ต่อไปต่อที่7เด้งที่7เป็นค่าไฟนะครับ ค่าไฟ230บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับเงื่อนไขคือต้องเป็น ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินที่กำหนดและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลา62ถึง63นะครับ อันสุดท้ายเขาก็ระบุว่า เงินนะครับถึงแม้ว่าเขาจะระบุวันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็อาจมีการโอนช้าได้นะครับเพราะว่ามีในระบบเยอะนะครับอาจจะล่าช้าอยู่บ้างนะครับต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์ นะครับการเช็คสิทธิ์ก็เข้าไปที่ www นี่ครับ e-social นี่อันตัวนี้นะครับหรือว่า search Google ว่า ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันก็จะเด้งหน้านี้มานะครับนี่มันก็จะให้เรากรอก เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับเพื่อเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับสรุปอีกทีนะครับ7เด้งมีอะไรบ้างก็คือวันที่1นะครับ เป็นของกินจากร้านธงฟ้าค่าเดินทางแล้วก็การหุงต้มนะครับ วันที่15นะครับต่อที่4ต่อที่5ก็คือเงินผู้สูงอายุนะครับแล้วก็คืนภาษีนะครับ ต่อไปต่อที่6ต่อที่7วันที่18นะครับก็คือ คืนค่าน้ำกับคืนค่าไฟนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้คือการกระจายข่าวนะครับโอเคเล่าข่าวนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ